รู้ว่ามันเป็นเช่นนั้นเองนะความเสียหายความพลัดพรากความสูญเสีย มันเป็นเช่นนั้นเอง นะ หรือถึงแม้ว่าจะไม่มีปัญญาขนาดที่จะเข้าใจสิ่งต่างๆได้ อย่างรวดเร็วฉับพลัน แต่ว่าถ้ารู้จักมองสิ่งต่างๆในแง่ดีในแง่ที่เป็นกุศล ก็ทำให้เกิดความร่าเริงได้ นะ เวลามีคนมาด่าว่าเรา ถ้าเรา มองให้เป็นเราก็ยิ้มได้ ทำไมเราถึงยิ้มได้เรายิ้มได้ก็เพราะว่า คนที่ด่าเรา เขาอยากจะประทุษร้ายเรา แต่ว่าเขาเองเนี่ยกลับหน้าตาบูดบึ้ง ด่าเราไปก็หน้าตาบูดบึ้งไป เขาอยากจะทำร้ายตัวเราแต่เขาเอง กลับถูกทำร้าย ด้วยความคิดพยาบาท แล้ว กลับถูกทำร้ายด้วยความคิดในใจเขาแล้ว ถูกทำร้ายด้วยคำพูดของเขาแล้ว นะ มันก็ทำให้เราอดจะยิ้มแล้วก็อดสงสารไม่ได้ นะนี่เป็นเพราะว่าเรารู้จักมองให้เป็น นะ เราก็เลยจิตใจสบายได้ นะ คนบางคนนะ ประสบความพลัดพรากประสบความสูญเสียนะแต่ว่า เมื่อเขารู้จักมองให้เป็นนะเขาก็มีความสุขเขาก็ไม่ทุกข์ร้อน มีหมอคนหนึ่งเนี่ย แกก็ เล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่หนุ่มมาเนี่ยมีความสนุก กับหลายต่อหลายเรื่อง สนุกกับการไปเที่ยว สนุกกับการเล่นกีฬา นะสนุกกับการจีบผู้หญิง นะ สนุกกับการอ่านหนังสือ แต่ว่าไม่เคยมีอะไรที่ทำให้สนุกเท่ากับตอนที่เป็นโรคมะเร็งเลย นะ ว่าตั้งแต่เป็นมะเร็งเนี่ยรู้สึกสนุกกับการเป็นมะเร็งมากนะสนุกกว่าสิ่งอื่นใด ในชีวิตนะ คุณหมอท่านนี้ก็พูดมาจากประสบการณ์นะที่เป็นมะเร็งนะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยตอนที่เป็นมะเร็งเนี่ย ได้มีโอกาสทดลอง ยา คีโมสารเคมีชนิดไหนที่เขาว่าดีเขาว่าหาย ทดลองหมด แล้วก็รู้ว่า มันรักษาโรคของตัวเองไม่ได้เลยสักชนิดเดียว นะ คนที่รู้แบบนี้เนี่ยที่จริงน่าจะทุกข์นะ เพราะว่า หมายความว่าตัวเองเนี่ย มีสิทธิ์ตาย มากทุกทีแล้วเพราะว่ายา มันรักษาไม่ได้เลยสักชนิด แต่ว่าคุณหมอคนนี้ก็บอกรู้สึกสนุก นะ สนุก เพราะอะไรเพราะว่าได้ความรู้ใหม่ๆนะ การที่ได้ความรู้ใหม่ๆจากการทดลองยานั้นกับตัวเองเนี่ย มันทำให้เกิดความปิติ ทำให้เกิดความ ความ รู้มากขึ้น และความรู้เนี่ยก็ทำให้เกิดความ ดีใจ นะ และขณะเดียวกันการที่ได้ทดลอง ยาใหม่ๆ แม้จะรู้ว่ามันรักษาตัวไม่ได้แต่ก็เป็นความสุขเพราะว่าทำให้เกิดความรู้มากขึ้นกว่าเดิม คนที่คิดอย่างนี้ได้เนี่ยต้องมีธรรมะ นะต้องมีธรรมะมาไม่ว่าเราจะเรียกธรรมะ นั้น ว่าอะไรก็ตาม นะ จะเป็นธรรมะของศาสนาใดก็ตาม แต่มันก็เป็นธรรมะที่จะทำให้คนมีความรู้สึกแบบนั้นได้ นะคือมีความรู้สึก สนุกมีความรู้สึก ยินดีนะกับการที่ได้เรียนรู้ใหม่ๆคนที่คิดอย่างนี้ได้ส่วนต้องเป็นคนใฝ่รู้ แต่ขณะเดียวกันถ้าใฝ่รู้แต่ไม่มีธรรมะ มันก็ทำใจลำบากเพราะว่า เอาชีวิตเป็นเดิมพันนะ เนี่ยถ้าเรามีธรรมะ ในแง่ที่ว่าเรามีปัญญา รู้สิ่งต่างๆตามความเป็นจริงว่าสิ่งต่างๆมันไม่เที่ยงไม่แน่นอนไม่สามารถจะยึดเอาไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็น ความสุขที่เป็นนามธรรม ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายของเรา มันไม่สามารถที่จะยึดมาเป็นเราเป็นของเราได้ เมื่อทำใจไว้เช่นนี้ เวลาพลัดพรากสูญเสีย เราก็ไม่มีความทุกข์ ก็เกิดความยินดีขึ้นมาได้ เป็นความยินดีที่ออกมาจากภายใน ยิ้มได้ เพราะ เกิดจากแรงกระตุ้นจากภายใน ธรรมหรรษาเนี่ยนะ ผู้ที่มีธรรมหรรษานี่คือผู้ที่ยิ้มได้นะ การยิ้มได้เนี่ย เรายิ้มได้เพราะ มันออกมาจากภายใน ไม่ใช่เพราะ เกิดจากสิ่งกระตุ้นเรา การหัวเราะนะการยิ้มของคนจำนวนมากเนี่ย มันเกิดเพราะ ถูกสิ่งเร้าจากภายนอก เช่น ดูหนังตลก ฟังเรื่องราวที่แปลก หรือว่าได้เห็นคนมาเล่นตลกให้ดู นะ หรือว่า ได้เห็นเรื่องสนุกสนานทางโทรทัศน์ได้ฟังทางวิทยุ แล้วก็ยิ้มออกมาได้ มีความยินดีร่าเริงเบิกบานเพราะสนุก แต่สนุกอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่สนุกด้วยธรรมะเพราะว่ามันเกิดจากแรงกระตุ้น จากภายนอก แต่ผู้ที่เข้าถึงธรรมหรรษาแล้วเนี่ย เขายิ้มได้นะเพราะว่า มันออกมาจากภายใน ออกมาจากความเข้าใจ ในความเป็นจริงของชีวิตออกมาจากความสุข ที่ แผ่ซ่านไปทั่วจิตใจ คนที่เข้าถึงธรรมะนี่ อย่าไปเข้าใจว่าเขาต้องหน้าบึ้งนะ อย่าไปเข้าใจว่าเขาต้องหน้าบึ้ง นะ ยิ้มได้หัวเราะได้นะแต่ว่า ไม่ได้หัวเราะอย่างหมดเนื้อหมดตัวขาดสติ ไม่ได้ยิ้มหรือหัวเราะเพราะว่า มันถูกกระตุ้นเร้าจากภายนอก ล้วนๆอย่างเดียว แต่เกิดจาก ความสุขภายใน เกิดจากความโปร่งความเบาอิสระภายใน ตรงนี้ที่มันต่างกันระหว่างคนยิ้ม นะ บางคนไปเข้าใจนะ ว่าการหัวเราะ อันนี้เนี่ย ไม่สมควรทำ ในศาสนาคริสต์เนี่ยบางทีมีบางนิกายนะบางความเชื่อเขาบอกว่าห้ามหัวเราะ นะเพราะว่าเห็นว่าคนเรานี้ มัน มีบาปติดตัวมาแต่กำเนิดนะ เป็นคนที่ เรียกว่า มี สิ่งที่ไม่ดีติดตัวมา ไม่สมควรที่จะหัวเราะ นะจะต้องหน้าบึ้งตลอดเวลาต้องทรมานตัวเองด้วยนะบางทีก็เอาแส้ฟาดตัวเองบ้าง นะ โดยเพราะถ้าเกิดโรคเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยถ้ามีโรคเอดส์โรคซาร์แพร่ระบาดอย่างทุกวันนี้ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่จะต้องมีคนจำพวกหนึ่งต้องเอาแส้มาฟาดตัวเอง นะ เพื่ออะไรนะเพื่อจะ บอกพระเจ้าว่าตัวเองเนี่ยสำนึกผิดแล้วขอให้พระเจ้าอย่าได้ลงโทษมนุษยชาติ นะนี่เป็นความเชื่อของคนจำนวนหนึ่ง แต่ในพุทธศาสนาเนี่ยเราไม่ถือว่าการหัวเราะนี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ แต่ว่าเราไม่หัวเราะแบบหมดเนื้อหมดตัว นะแล้วก็เราไม่ ถึงที่สุดแล้วเนี่ย เราพยายาม เราทำให้ความสุขของเราเนี่ยมันเป็นตัวผลักดันจากภายในที่ทำให้เรามีความยิ้มแย้มเบิกบานได้ นะ นี่เรียกว่า ล่าเริงอาจหาญด้วยธรรม นะ พูดมาแล้วล่าเริงอาจหาญในธรรม ล่าเริงอาจหาญด้วยธรรม นะ ซึ่งที่จริง แล้วยังมีอันหนึ่งคือล่าเริงอาจหาญ นะ เพราะได้ทำ นะ ได้ทำในสิ่งที่ดีงาม เดี๋ยวนี้การทำสิ่งที่ดีงามเนี่ย หลายคนกลัวนะเพราะกลัวว่าจะขาดทุน กลัวว่าจะลำบากนะกลัวว่าคนอื่นเขาจะ หัวเราะเยาะ การทำความดีเดี๋ยวนี้เนี่ย นะมันเป็นเรื่องที่ ต้องใช้ความกล้ามากเพราะว่าคนอื่นเขาเอาแต่ เห็นแก่ตัวกัน เบียดเบียนกัน นะแต่ว่าเรากลับมา พยายามทำความดี เสร็จแล้วก็ไม่กล้าทำเพราะกลัวว่าคนเขาจะว่า แม้กระทั่งการมีชีวิตอยู่อย่างง่ายๆอย่างเรียบง่ายอย่างสันโดษเดี๋ยวนี้นี่ก็กลายเป็นเรื่องยากขึ้นไปแล้ว นะเมื่อ 3-4 วันก่อนอาตมาได้ไปพูดไปบรรยาย ให้นิสิตจุฬา นะเกี่ยวกับเรื่อง การบริโภค ในสังคม บริโภคนะ หัวข้อว่าบริโภคอย่างไรให้เป็นสุข นะก็พูดถึงการเป็นอยู่อย่างสันโดษ สันโดษในที่นี้หมายถึงการเป็นอยู่อย่างเรียบง่าย นะ ไม่ไปหลงติดยึดในสินค้ามียี่ห้อ ราคาแพงๆ ก็มีนักศึกษาคนหนึ่งบอกว่าเนี่ย ที่พูดมานี่ก็ดีอยู่หรอกนะแต่จะทำได้ยังไงอ่ะ นะในเมื่อเพื่อนๆเนี่ย นะเขา อยู่กันอย่างฟุ่มเฟือยนะ ทำยังไงเราถึงจะ ใช้ชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายโดยที่ไม่ถูกโดดเดี่ยวจากเพื่อนๆนะ นี่คือความรู้สึกของคนสมัยนี้คือ รู้สึกว่าการที่เราจะทำในสิ่งที่ดีที่เราเห็นว่าถูกต้องเช่นการมีชีวิตอย่างเรียบง่ายสันโดษเขาเห็นด้วยนะ แต่เขาไม่กล้า เพราะเขากลัว กลายเป็น หมาหัวเน่านะ หรือว่ากลายเป็นคนที่ถูกโดดเดี่ยวขึ้นมา แล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเครื่องชี้ว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยการที่เราจะทำความดีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายอาจจะเรียกว่ายากกว่าสมัยก่อนทั้งที่เสรีภาพเนี่ยเรามีมากกว่าแต่ก่อนมากสมัยนี้จะทำอะไรได้ มันมากกว่าเมื่อก่อนเยอะ เราจะทำความดีก็ทำความดีได้มากกว่าแต่ก่อนนะไม่ต้องมีขีดขั้นจำกัด นะ อย่างเช่นเราเป็นฆราวาสเนี่ยเรามีเสรีภาพเรามีโอกาสมากขึ้นที่เราจะมาปฏิบัติธรรมนะ ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะไม่มีโอกาสอย่างนั้นเพราะว่าต้องทำนาต้องทำไร่นะ ต้อง ไม่มีเวลาว่างมากพอที่จะมา อยู่อย่างนี้มาปฏิบัติอย่างนี้ แต่ว่า คนปัจจุบันกลับมีความรู้สึกกลัวนะไม่กล้าที่จะทำความดี นะ นี่ยังไม่ต้องพูดถึงความดีที่เป็นการเสียสละเพื่อประโยชน์สุขของผู้อื่นนะ เอาเพียงแค่ว่า สิ่งที่เราเห็นว่าดีงามที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองเนี่ยคนมันก็ไม่เคยกล้ากันละ นี่ถ้าเกิดว่าเรามีความ ซาบซึ้งเข้าใจประจักษ์แจ้ง ในอานิสงส์แห่งธรรมะจริงๆเนี่ย ไอ้ความกล้าเนี่ยมันมาได้ไม่ยากมันจะมาเองโดยปริยาย นะ นี่ถ้าเกิดว่าเราได้เข้าใจธรรมะคือได้เข้าถึงธรรมหรรษา ล่าเริงอาหารในธรรมะ ล่าเริงอาหารด้วยธรรมแล้ว การที่เราจะมีความร่าเริงอาถรรพ์เพราะได้ทำ ในสิ่งที่เป็นธรรมะ มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามมา ทั้งหมดนี้เนี่ยอาตมาคิดว่ามันเป็น สาระใจความของธรรมหรรษาที่อยากจะให้เราพิจารณากันนะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมันก็มาสรุปอย่างที่จิตใจของเรานั่นเองนะว่าจิตใจของเรานั้นเนี่ย เรา มีการฝึกฝนพัฒนากันแค่ไหน จิตใจของคนเราเนี่ยถ้าเราฝึกฝนพัฒนาแล้วเนี่ยอย่างอื่นมันมาทีหลังนะ อย่างอื่นมันมาทีหลัง คนเราจะสุขหรือทุกข์เนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่า สิ่งแวดล้อมมันไม่ใช่เพราะสิ่งนอกตัวแต่มันอยู่ที่ จิตใจของเราเองมากกว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยอะไรจะมากระทบกับเราเนี่ย มันไม่สำคัญเท่ากับว่าจิตใจของเรา จะรับรู้ ต่อสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบอย่างไร สิ่งที่เข้ามากระทบแม้จะแรง นะ แม้จะเผ็ดร้อน แต่ถ้าใจเราเนี่ย ไม่ร้อนตาม นะ ไม่กลุ้มอกกลุ้มใจตามเนี่ย มันก็ทำให้เราทุกข์ไม่ได้ เหมือนกับโรคภัยไข้เจ็บอย่างที่พูดมา คนก็มักจะบอกว่าขอให้ฉันปลอดคลาดแคล้วจากโรคภัยอันตรายเถิด เพราะไปคิดว่า ถ้ามีโรคมีภัยแล้วเนี่ย ตัวเองจะต้องแย่แน่ๆ แต่มันก็ไม่เสมอไป คนบางคนแม้จะมีโรคมีภัยมาเบียดเบียนแต่ถ้าหากว่าทำใจไว้ดีใจไม่ทุกข์ไปกับโรคภัยที่เข้ามากระทบ นะก็โรคภัยนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ แม้จะเจ็บป่วยกายแต่ว่าใจไม่ป่วย อย่างที่อาจารย์กำพลนะซึ่งไม่ทราบว่าได้มาเล่าให้เราฟังมาอาจารย์กำพล ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะที่ชี้เห็นว่าถึงแม้ แต่ก่อนท่านทุกข์มากนะ ทุกข์มากแต่พอได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยรู้เลยว่า ไอ้ที่พิการเนี่ยมันพิการที่กายแต่ใจไม่พิการด้วย พอรู้ตรงนี้ท่านบอกใจนี่ลาออกจากความพิการเลย ให้มันพิการแต่กายแต่ใจไม่พิการ และปรากฏว่า ทุกวันนี้เนี่ยกลับมีความสุขมากกว่าคนปกติธรรมดา ที่ไม่พิการด้วยซ้ำ นะความพิการเนี่ย มันทำอะไร นะ คนที่มี ธรรมะอย่างอาจารย์กำพลไม่ได้ นะ ไม่ใช่เพราะว่าไอ้ความพิการนั้น มันเป็นเรื่องเล็กน้อย นะ มันไม่มารบกวนร่างกายไม่ใช่ มันเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสมากแต่ว่าจิตใจเนี่ย สามารถที่จะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้อย่างถูกต้อง จะว่าไปแล้วเนี่ยคนเราถ้าจะทุกข์หรือไม่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ภายนอกมันอยู่ที่ว่าเราไปคิดยังไง เราไปมีท่าทีอย่างไรต่อสิ่งต่างๆที่เข้ามา ถ้าเขาด่าเรา และใจเราไปเกิดความร้อนรนกระวนกระวายกลัดกลุ้มใจนั่นแหละเราทุกข์แล้ว นะแต่ถ้าเขาด่าว่ามา เราไม่ปรุงแต่งไปตามคำด่าว่าของเขา เห็นเป็นเรื่องที่น่าสมเพชเวทนาหรือเห็นเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะถือมาเป็นสาระใจเราก็ไม่ทุกข์ มันอยู่ที่ปฏิกิริยาของเรามันอยู่ที่ท่าทีของเราต่อสิ่งที่เข้ามากระทบเรา ทางตาก็ดีทางหูก็ดีทางจมูกก็ดี ทางกายก็ดี จะดูไปนะลองสังเกตดูชีวิตของคนเราความทุกข์ของคนเราส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้แทบทั้งหมดเนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากการที่เราเนี่ยไปมีท่าทีที่ไม่ถูกต้องต่อสิ่งที่เข้ามากระทบ ที่พูดนี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องของเรื่องของจิตใจอย่างเดียวแม้กระทั่งร่างกายด้วยนะ โรคซานะตอนนี้พูดกันมากเรื่องโรคซาโรค หวัดมรณะหรือว่าโรคทางเดินหายใจ เฉียบพลันนะ ไอตัวไวรัสตอนนี้เขาพบแล้วว่าไวรัสนะชนิดหนึ่งเนี่ย เขาเรียกว่าชื่อโคโรนาไวรัสเนี่ยมันเข้าไปเป็นตัวทำให้เป็นเกิดโรคนี้ซึ่งทำให้ถึงตายได้ แต่ว่าสาเหตุจริงๆนี่มันไม่ใช่อยู่ที่ตัวไวรัสนะ สาเหตุจริงๆมันอยู่ที่ว่า ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ย มันเกิดปั่นป่วนขึ้นมา หรือว่าจะเรียกว่ามันขยัน ขยันอย่างบ้าคลั่งก็ได้ มันทำให้ ปอดเนี่ยอักเสบ และบวมขึ้นมา และตรงนี้ทำให้กายทำให้ถึงตายได้ไอ้ที่มันปอดอักเสบเนี่ยนะ และบวมเนี่ยเป็นเพราะว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยมันเข้าไปทำงาน นะมันเป็นปฏิกิริยาโดยตรงจากภูมิคุ้มกันในร่างกาย ที่ ทำงานอย่าง ขยันผิดปกติหรือว่าทำงานอย่างไร้สติก็ได้ ไม่ใช่ตัวไวรัสนะ ตัวไวรัสนี่ไม่ได้ทำให้สมองไม่ได้ทำให้เกิดความอักเสบแต่ตัวภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยมันเข้าไปทำงานเข้าไปทำให้เกิดความอักเสบขึ้นในปอดและทำให้ปอดนี่มันบวมเขาถึงเรียกว่าโรคปอดบวมได้เหมือนกัน อันนี้เห็นไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้แบบนี้มันเกิดขึ้นกับหลายโรคทีเดียวไม่ใช่เฉพาะโรคซาร์โรคอีกจำนวนไม่น้อยเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ ไม่ใช่เป็นเพราะไวรัสหรือว่าเชื้อโรคมันเข้ามากระทำต่อร่างกายโดยตรงแต่เกิดขึ้นจาก ร่างกายของเราภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ย มันทำงาน อย่างเกินเลยไปอย่างสุดโต่งเกินไป ลองมาดูเถอะนอกจากเรื่องร่างกายและจิตใจของเราก็เหมือนกันนะ ไอ้สิ่งต่างๆที่มันเข้ามาเนี่ยมันไม่ทำให้เราทุกข์มากกว่าตัวความรู้สึกนึกคิดของเราเอง เป็นโรค โรคก็ไม่ทำให้เราทุกข์มากกับความรู้สึก ที่กลัว กลุ้มอกกลุ้มใจ นะ เวลาเป็นโรค เวลาเราสูญเสีย นะของหาย หรือว่าธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จงานการล้มเหลว สอบเอนทรานซ์ไม่ได้ นะหรือว่าตกงาน ไอ้ตัวปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันไม่ทำให้เราเดือดร้อน มากกว่า ปฏิกิริยาในจิตใจของเรา ที่มีต่ออาการเหล่านั้น นะก็คือว่าความกลัวความตื่นตกใจเป็นต้น